I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม rov ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม rov มี ไอ ดี ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดี โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม rov โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม rov ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม rov แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ Ignis นะครับผม Ignis เป็น mage อีกหนึ่งตัวนะครับที่เล่นสนุกมากๆนะครับ เพราะว่าตัว Ignis เนี่ยมี skill ที่รัวนะครับ แล้วก็ตีเร็วด้วยนะครับผมมี ซี ซี มี damage เอ โอ อี ที่กว้างนะครับผมก็มาดูกันนะครับผมสำหรับวิธีการเล่น Ignis ใน patch นี้นะครับและต่อยซ้ายมานะครับผมก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ผมจะยืนเคลียร์สูงเลยนะครับผมเพราะว่า skill หนึ่งของ Ignis เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมเคลียร์สองทีเนี่ย creep ก็ตายหมดฝูงแล้วนะครับ โอเค ต่อสักนิดหน่อยนะครับผมก็ skill สองนี้ก็จะทำให้ศัตรู slow นะครับผมแล้วก็ติดสัญลักษณ์เลยนะครับ ถ้าเกิดเราปล่อย skill หนึ่งไปเนี่ยก็จะติด stun เลยนะครับผม โอเคก็ฟาร์มแล้วเดี๋ยวเดินอ่า gank บนก็ได้นะครับผม slow ไปหนึ่งทีนะครับทอน flicker นะครับผมผมจะยังไม่ flick เนาะ หอ flick พร้อมเบลดัมเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราเดินกลับเลนกลางนะครับ อีกนี่เป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์ creep ง่ายนะครับเนี่ยเราก็ค่อนข้างชอบนะครับถ้าเกิดฝั่งนู้นน่ะมาอยู่เลนกลางกันเยอะๆนะครับผมเพราะว่า skill มันจะแบบนัวเนี่ยนัวดูดิโคตรนัวนะครับผมและต้อง flicker ออกไปนะครับ สำหรับ skill หนึ่งของอิกนิสนะครับคนที่โดนจะไม่แรงแต่ว่าคนที่โดน splash ไปข้างหลังเนี่ยจะแรงกว่าคนที่โดนนะครับเพราะว่ามันจะเจาะเกราะด้วยนะครับผม skill สองนี้ก็จะทำให้ slow นะครับผม skill สองกับ skill หนึ่งนี่คือเราจะใช้ skill ไหนก็ได้นะครับสำหรับ combo นะมันไม่เหมือน patch ก่อนๆแล้วนะครับที่ต้องเปิดด้วย skill หนึ่งนะครับอันนี้เราเปิดด้วย skill สองก็ได้เพื่อให้เขา slow นะครับแล้วเราก็ตามด้วย skill หนึ่งนะครับเพื่อให้มันติด stun นะครับผมก็ได้นะครับผม combo กับ ulti ก็เหมือนกันนะครับเราจะเปิดด้วยสองหรือเปิดด้วยหนึ่งก็ได้นะครับแต่เปิดด้วยสองเนี่ยจะไล่ง่ายนะครับผมเพราะว่าฝั่งศัตรูเนี่ยจะ slow นะครับ โอเคเราจะดักกันตรงพุ่มเลสสักนิดหน่อยละกันเผื่อจะเจอคนเดินมาเติมนะครับแต่ว่าแรดอยู่ล่างนะเอ้ยเอเลนดอร์กำลัง warp อยู่โอ้โหไม่ทันนะครับผม แล้วยังไงช็อตนี้ก็ต้องเป็น ลูกพี่ทอนนะครับผมก็ bye bye นะ see you เอเดนดอร์ไปทอนก็รับกรรมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งกลับกลางหน่อยนะครับผมไปรับ wave ของเรานะ wave กลางเนี่ยพยายามอย่าทิ้งนะครับผมเฮ้ย ผมเดินจะถึงอยู่แล้วนะเว้ยอีกแค่ก้าวเดียวก็ถึงได้สามตัวแล้วคือรอนิดนึงไม่ได้เหรอ รอนิดนึงนี่คือแบบมันจะเป็นจะตายแล้วไงทาจิ <laughs> อะไรเนี่ยโอเคไม่เป็นไร เราก็มาเริ่มจากตรงกลางใหม่นะครับเดี๋ยว wave ต่อมาจะมานะครับผม ผมยังไม่รู้จะ gank ไหนดีนะครับส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเริ่มจากตรงกลางนะครับผมป่า mage roam อะไรเงี้ยมาแท็กกลางนะครับแล้วก็จะดูนะครับว่าจะ gank lane ไหนนะครับหรือว่าจะเอา object หรือว่าจะเวทป่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เริ่มจากตรงกลางเนาะจุดเริ่มต้นนะครับ อย่างเงี้ยคือเราอาจจะเดินเล่นบนนะครับผมเพราะว่า มัน เป็นเลนของเอลสูอะมันค่อนข้างที่จะฆ่าง่ายกว่านะครับผมอย่างช็อตนี้บาวดัมเขาก็จะเวทป่านะครับผมก็จะดักแรดนะครับผม ก็ skill แรดไปนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือเขาเดินมาเป็ดคือเราก็ถอยก็ได้นะครับไม่ต้องเข้าสุดนะครับผม รอเคลียร์กลางอีก wave นึงก็ได้นะครับเพราะว่า ไม่อยากจะฝืนเล่นอะไรนะครับผมในตอนนี้นะ ก็เคลียร์กลางฟาร์มไปก่อนนะครับผมถ้ามันยังไม่มีจังหวะเล่นก็ ฟาร์มไปก่อนนะครับเดี๋ยวอะไรเงี้ยพอเคลียร์เสร็จเราก็เดินบนนะครับผม เดินไปเล่นกับเอลสูนะเพราะว่าเอลสูเขา เป็นตัวที่แรงในช่วงต้นเกมมากๆนะครับผม ก็มาเดินชงให้เอลสูก็ได้นะครับโอ้โหบาวดัมฝังสวยด้วยนะครับผม งัดไปที่อ่าใครก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้เนี่ยอ๋อทอนนะครับผมผมก็จ่าย skill หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ skill หนึ่ง skill สองจ่ายไปนะครับผม จ่ายไปด้วยตีไปด้วยนะครับผมเนี่ยจ่ายไปด้วยแล้วก็ตีไปด้วยนะครับ ก็เจ็บเยอะนะครับผมฝั่งนู้นนะ ทอนอยู่ในป่านะครับ passive ของ Ignis นะครับผมถ้าเกิดใช้ skill เนี่ย Ignis เนี่ยคือจะตีเร็วด้วยนะครับแล้วก็ตีเป็นเวทนะครับผม แล้วก็จะลด cooldown skill หนึ่งเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill หนึ่งก็จะ cooldown เร็วนะครับผม เฮ้ยทอนได้นะครับผม ulti ไปนะครับ ลอง flick surprise ฟึบเรียบร้อยนะครับ โอเคสวยอยู่นะ ผมน่าจะต้องรับ wave บนนั่นแหละคงกลับกลางไม่ทันแล้วนะก็แลกกับเอลสูไปเลยนะครับ นี่นะเป็นไงเจอขัดเข้าไปนะครับผม อีกนี่เป็น mage ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ น่ารำคาญแล้วก็มี damage นะครับ มันเหมือนมันจะเบานะแต่มันไม่เบานะครับสำหรับตัวของอีกนิดนะ ได้ป้อมบนปะก็จะได้ยากอยู่นะครับผม ลองตีนิดนึงนะครับเอ้ยเวเลสใส่ผมว่ะ skill สองไป ulti นะครับตี auto attack ตี skill หนึ่งเรียบร้อยนะครับผมตุย โดนฝังแต่แรดเข้ามาช็อตนี้ เราเถียงสู้นะครับผมเบลดัมงัดมานะครับตีครับแรดตายนะครับผมเราเสียเบลดัมแต่เราได้สองนะครับ โอเค คิดว่าเราน่าจะได้ป้อมบนแล้วนะครับ ulti ผมกำลังจะมานะถ้าเกิดจะถ้าเกิดทอนจะกันป้อมนี้คือเขาต้องมี ulti แต่ว่าเขาไม่มี ulti เขาใช้ ulti ไปแล้วนะครับผม โอเคเราได้ได้ป้อมนะครับถ้าเกิดเขาจะกันเนี่ยผมก็จะ skill หนึ่ง skill สองคือมีครบนะครับ ulti ก็มี เล่น mage ก็พยายาม skill แบบ skill teamfight ดีๆนะครับจ่าย skill แม่นๆนะครับผมเพราะว่า mage เนี่ยคือมีผลมากๆในตอน teamfight นะ mage เป็นตัวหนึ่งที่แบก teamfight ในช่วงต้นเกมมากๆนะครับผมถ้าเกิดเราจ่าย skill ดีๆนะครับผม fight ก็มีโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับ skill ให้โดนแรดโอ้โหไม่โดนนะครับแรดก็ถอยห่างไปหน่อยนะครับผม นี่นะกระจายเข้าไปเห็นป่ะ damage เริ่มแรงแล้วนะครับผมเก้าร้อยแล้วนะ ปึ้ง ไม่โดนนะครับผม ใจเย็นนะครับค่อยๆเล่นเผื่อเวเลสเขาจะกระโดดใส่เรานะครับผมอย่าไปยืนในระยะ skill เขานะครับ ก็รอเขา skill ก่อนก็ได้นะครับผมไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะ แบบเพื่อนโดนเราก็ยังไม่ต้องรีบที่จะเข้าไปนะครับผมเพราะว่าเวเลสเนี่ยยังไม่จ่าย ulti นะครับผมก็ต้องระวังนิดนึงนะ บาวดัมกับผมนี่ค่อนข้างที่จะเคลียร์เร็วเลยนะครับเพราะว่าบาวดัมอุ๊ยนี่ไงมาแล้วนะครับผมต้อง flick โอ้โห flick ไม่ออกโอ้โห เฮ้ยแต่ฝังสองมาช็อตนี้รอจ่าย skill ครับ ulti ไปด้วยนะครับผมต้มชุดใหญ่ไป ไอริตายปะ ไอริตายนะครับผมสวย แลดเข้านะ flicker ด้วยนะครับผม เอลสุเถียงอยู่นะครับเอลสุน่าจะรอดนะครับเรา skill โซนกันไว้นะครับผมเวลาเพื่อนเราถอยเราก็ skill โซนกันไว้นะครับ ป้อมล่างว่ะทุกคนไม่มีคนกันยุ่งแล้ว น่าจะแตกนะครับผมป้อมนี้เอนอมันโอ้โหเรียบร้อย โอเคงั้นเราอยู่กลางเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราก็ต้องรับกลางเหมือนกัน งัดมาได้นะครับผมผมมาตีไปตั้มโอ้โหเกือบตายฝังด้วยนะครับช็อตนี้ skill หนึ่ง skill สองมาแล้วแล้วหนึ่งไปปักเรียบร้อย ตีธรรมดาไปนะครับเรียบร้อยนะครับผมตายสองนะเบลดัมนี่ฝังสวยทุกช็อตนะครับผม เบลดัมฝังนี่ผม set skill สองรอกดกด skill หนึ่งกด ulti นี่คือแบบจะตายกันแล้วนะครับผม โอเคพยายามทำป้อมกลางนะครับป้อมกลางนี่ใกล้แตกแล้วนะครับผม creep เข้านะตอนนี้ผม skill แรงมากแล้วนะครับสังเกตป่ะผมลูกไฟสองที creep ตายทั้งฝูงแล้วนะ เบลดัมเข้าไปโซนนะครับ แต่น่าจะตายป่ะ โห เอนดอร์มันสาวดีจัดผมไม่มี flicker ด้วย โหแล้วแรดเข้าช็อตนี้ เอลสูได้ไหมโอเคทาจิเก็บนะครับ เอ่อไม่มีคนทำ wave เลยว่ะทุกคนทีมเราอะ ทาจิมันก็จะมาดักเล่นอะไรก็ไม่รู้นะคือคือมันเล่นเป็น roam เลยอะ แต่มันคือ offlane นะครับผม ควรจะไปทำ wave นะคือคือเอาจริงอะ คือเอลสูเนี่ยต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับเอลสูเป็นตัว teamfight นะต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับส่วนทาจิมันเป็นตัว teamfight ก็จริงแต่ตอนนี้เราขาดคนทำ wave ทาจิเลยต้องไปทำ wave นะครับเอลสูเนี่ยต้องมาเล่นกับผม นะครับผม ส่วนฟอร์เรนกับอาทาจิเนี่ยต้องทำ wave นะครับในเกมนี้นะเกมนี้คือฟอร์เรโนเนี่ยเป็น jungle นะครับส่วนทาจิเนี่ยเป็น offlane นะครับผม เอาอีกแล้ววะมันใส่วะมันใส่วะ เนี่ยเห็นปะคือ ถ้าใครเป็น main เอลสูอ่ะจะรู้นะครับผมเอลสูมันไม่ใช่ตัวทำ wave มันเป็นตัวที่ต้องมาเล่นตรง fight นะครับแบบมาคอยซูมคอยยิงคอย poke ตอดอะไรประมาณนี้เล่นกับผมอ่ะ เนี่ยเอาเอลสูไปไล่ไอรีนี่ผมฮาจัดเลยนะ บอลดัมงัดสวยนะครับผม เราจ่าย ulti ไปนะเนี่ยถ้ามีเอลสูผมบอกเลยตายนะครับฟอนเทโนไล่ไปแล้วนะครับผมกำลังตัวตัวกับไอรีอยู่นะครับ เหมือนว่าทีมเราเนี่ยคือแบ่งคนไม่ค่อยดีนะ จริงๆอะ carry mage roam อะในช่วงกลางเกมถึง late game อะควรจะเล่นด้วยกันนะครับแล้ว offlane กับป่าเนี่ยควรจะไปแยกนะครับผมตอนนี้ทีมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับเพราะว่า team fight เราเนี่ยเก่งกว่านะครับผมแต่ว่า เราเราเรากดดัน fight เขาได้เราชนะ fight เขาได้ก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้ป้อมนะครับเพราะว่ามันไม่มีคนทำ wave นะครับ ทาจิเข้าไปล้วงแรดนะครับแล้วก็ต้องแลกด้วยชีวิตนะครับผม ไม่ค่อยคุ้มนะผมว่า ตอนนี้คือเราไม่ควรจะแลกอ่ะเออเพราะว่าเกมเรามาได้เปรียบเราไม่ควรจะแลกนะครับ โอ้โหต้องถอยว่ะ ในป่าก็มีบวกนะครับเกมเราได้เปรียบเราไม่ควรแลกนะเราควรจะเอาป้อมนะครับ เพราะว่า late game ไปแล้วเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้นะเอลสุไม่ใช่ carry ที่เก่งในช่วง late game นะครับแล้วฮีโร่เราแต่ละตัวเนี่ย late game อ่ะสู้ไม่ไหวนะครับผมมีทั้งไอริมีทั้งทอนนะครับ เป็นตัว late game โหดมากนะครับผม ตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้เราต้องพยายามเอาป้อมเอา barrack ของเขาให้ได้นะครับเนี่ยดูดูดูเอเนดอร์นะมันดันไม่หยุดเลยนะครับผม ดักผีเสื้อนะครับ ulti ไปนะครับ skill หนึ่งไปนะครับเขากดแข็งนะ มาดิตีครับ auto attack ไปสวยเอลสูซูมานะครับผมคือเอเนดอร์เพิ่งเสียแข็งว่ะทุกคน <laughs> วิ่งกลับไปกันกลางนะครับอ๋อฟอร์เรนเดโนน่าจะเป็นลำหน้าป้อมนะครับผมจริงๆไม่ไม่จำเป็นนะ จริงๆแค่รอเคลียร์ creep ก็พอนะครับผม ถ้าเกิดผมกับบาวดัมแบบไม่อยู่อะ damage teamfight มันจะไม่ค่อยมีนะครับผมแล้วฟอร์เรนเข้ากระโดดไปลำแบบ สองหนึ่ง หนึ่งสามอะไรเงี้ยคือไม่ไหวแน่นอนนะครับ พยายามพยายามกันป้อมกลางไว้นะครับตอนนี้ทาจิมันดันบนให้แล้วนะครับผมก็สวยอยู่นะ ป้อมกลางนี่พยายามอย่าแตกเลยนะครับถ้าเกิดป้อมกลางแตกเนี่ยเรามีโอกาสที่จะโดนเวทป่าโดนเข้ามายึดในป่าเนี่ยได้ค่อนข้างสูงเพราะว่า vision ตรงกลางกับ vision กลางแม่น้ำเนี่ย มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับคือมันมองไม่เห็นนะครับผมแต่ถ้าเรามีตรงกลางเนี่ยคือเขาจะเดินเข้าป่าเนี่ยเขาจะต้องเดินอ่าเข้าตรงระหว่างกลางของป่านะครับหลัง red หลัง blue อะไรประมาณนั้นนะครับ เขาก็จะเข้ายากหน่อยแล้วถ้าเรายึดตรงกลางไว้อย่างเงี้ยคือ เขาจะเล่นเรายากนะครับแล้วตัวเขาเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นคนเดียวเก่งนะครับพวกเอนดอร์พวกไอริพูดไม่ทันขาดคำป้อมกลางกำลังจะระเบิดแล้วนะครับผม อ่าทาจิเราก็ยังไม่เลิกบวกนะครับตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าทาจิไปตายยังไงนะผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ย เห็นปะผมบอกแล้วว่า late game มาแล้วเนี่ยคือ ทีมเรามันสู้เขายากนะครับผมจะไปตัวตัวนี่คือยากแล้วนะทาจิตัวตัวกับเรนดอร์อย่างเงี้ยไม่ไหวนะครับผมตัวตัวกับไอริอย่างเงี้ยเออมันก็จะไปไหวได้ไง เพราะว่า late game เขาเก่งนะครับฟอเรนติโนก็ถือว่า split push ข้างล่างไปนะครับดึงคนไปสามคนแล้วก็ต้องแลกด้วยชีวิตนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถ้าตายอย่างนี้นะครับผม ถือว่าดัน creep แล้วก็ตายนะครับ โอเค ก็เหมือนจะยื้อไปนิดนึง เอนดอนมาอีกแล้ว คือแบบมันมาตรงนี้บ่อยมากนะครับผมรอรับผีเสื้อนะเขาน่าจะกลับผีเสื้อปะ เรียบร้อยไปดิเนี่ย หัวหมอเหรอผมหัวหมอกว่าดิโทษทีนะ ก็รอรับผีเสื้อไปเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนเราไล่ตรงนู้นไปแล้วเนาะ เราก็รอรับผีเสื้อนะครับผม โอเค เคลียร์ dark ไปนะครับเป็นป้าตีโคตรเร็วเลยเพราะว่า passive ของอีกนิดเนี่ยคือมันทำให้ตีเร็วนะครับผมตีเร็วตีแรงนะครับ ต้องออกตัวแข็งนะครับผมตอนนี้ ต้องมี item ที่เอาไว้ยื้อนะครับ จากเกมได้เปรียบทุกคนตอนนี้คือเหมือนมันไม่ค่อยได้เปรียบเพราะว่า creep มันไม่ดันนะครับ อ้าวอะไรวะน่ะเฮ้ยทำไมทำงั้นน่ะฟอร์เรน โอ้หนึ่งสาม คือ คืออะไรวะ ผมขอถามหน่อย คือ แอคไปไหนอะไม่รู้แอคใครนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หนึ่งสามบ้าเปล่าฟอร์เรน ผมออกไม่ได้ไม่ใช่มึงพุ่งเข้าไป เออ ถ้าไปย้อน replay ดูนะครับมันพุ่งเข้าไปนะ ดักบนได้นะครับผม มันกดตัวแข็งมาทุกคนโดนฝังต่อด้วยนะ รอจ่าย skill ปักเรียบร้อยนะครับผม shutdown แรดมานะ เอเรนดอร์ตัวนี้คือก็ไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมเล่นเป็นอิกนิสด้วยนะครับ เอนดอร์ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมจ่าย skill ไกลนะครับเนี่ย ตายนะตายนะครับผมตายนะแต่แต่แต่มีก่อเกิดนะครับ ซ้ำไม่ได้ว่ะทุกคนไม่มี skill ซ้ำนะฟอเรนติโนบอกรวมกลุ่มอีกแล้วว่ะทุกคน ยิ่งยิ่งรวมยิ่งเจ๊งนะผมบอกเลยตอนเนี้ย ตามช่วยมันหน่อยวะ ได้น่าจะได้ปะ ก็น่าจะได้แหละโอเคสวย ดันล่างเลยตอนเนี้ยฟอเรนติโนนายอ่ะเออดันเลยฆ่าเสร็จแล้วดันเลยเพื่อน ทอนขึ้นไปปิดทาจิว่ะทุกคน ไม่เป็นไรเรามีสามประสานพลังพลังเวท ลุย จัดการ สวย เออ shutdown ไปดิช็อตนี้ เก็บ dark ดิวัยรุ่นฟอเรนโนมันตายล่างแล้วทุกคนสวย มัน space จังหวะเนี้ย อ่าจังหวะนี้คือจังหวะตายแบบมีประโยชน์นะครับผมตายแล้วแบบดึงคนไปได้เยอะ พอดึงคนไปได้เยอะเราก็เปิด dark นะครับผมแบบ chill chill ไปดิสวยเพื่อนพระทาจิเป็นตัวที่ตี object โหดอยู่แล้วนะครับผม โอเค เราเคลียร์กลางออกไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าเราต้องรีบ ให้ creep ไปไวๆนะครับในตอนนี้นะ เฮ้ยผมเอาบูเลยแล้วกันแต่ตอนนี้คือทาจิจะตายปะเนี่ยอย่าตายนะเพื่อนขอร้องอะ เรา โอเค เราน่าจะยังเคลียร์กลางไม่ได้วะทุกคน เพราะว่าทาจิเติมเลือดนะครับ แล้วฟอเรนติโน่เนี่ยกำลังจะเกิดละ แต่ creep ทางอื่นคือไม่ดันเลยนะ เออ ดัน คือดันกลางไปเขาก็แค่รวมกันกันมาตรงกลางอะ่ะ แล้วก็เคลียร์ creep นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดน เพื่อนโดน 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 เรามาอยู่เพื่อน เฮ้ย flicker โยกไปหนึ่งทีดิหลบโคตรสวย สวยเพื่อน เรียบร้อย เอาไง ตรงกลางปะตรงกลางปะ รวมแม่งไปเลยทุกคน จบจบรวมเลยเพื่อน วัดวัดไปเลย มาดิห้าต่อสี่เนี่ยอย่างเงี้ยควรรวมนะ เพราะว่าฝั่งเราเนี่ยมีเยอะกว่าฝั่งเขานะครับผม รวม รวมได้นะครับ รวมไปยังไงก็ชนะ เพราะว่าคนเราเยอะกว่านะครับผม จังหวะนี้ถ้าเกิด เฮ้ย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  เอเดนดอร์ยังไง ทอนมานะครับ ฝังทอนได้ว่ะช็อตนี้ ก็เรียบร้อยดีทอนหืมสนั่นหวั่นไหวนะครับ มหาเวท เจอตี้มหาเวทเข้าไป <laughs> โคตรเถื่อน ตี้มหาเวท ฟอร์เรโนกลับบ้านนะครับ กลับไปกันไอรินะครับ ฝั่งนู้นนี่คือมีแค่สองนะครับ และกำลังจะเกิดนะครับ ไอริกลับมานะครับผม อุ๊ยเขากระชากผมโดน ผมกดลงเวทเข้าไปตั้มจัดการเรียบร้อย สวยเพื่อน เหลืออีกตัวเดียว ไปหวัน สวย เหลือแรดตัวเดียวนะครับผม เบลดัมบังบังหมัดแรดไว้อ่าเบลดัมบอก ก็รับได้เท่านี้แหละเพื่อน เลือดไม่พอ <laughs> จบกลางได้ปะไม่ใช่สิ จบบนได้ปะบาดัมฟิกเข้าไปงัดหนึ่งทีนะครับผม ไม่โดนนะครับ ฝังไปอีกหนึ่งทีนะครับ กดดันแรดเข้าบ้านไปนะครับ ช็อตนี้ก็ตีบ้างกันดิวัยรุ่น วัยรุ่น เอลสุ เออ ตี สวยวู้ เกมนี้โหปวด head ไปหมดเลย <laughs> ตึงจริง เอ็ม วี พี นะครับผมทำ damage ไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับแนวทางการเล่น Ignis ใน patch นี้นะครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยอยู่นะครับผมนี่นะครับผมคือเหตุผลที่ offlane ไม่ทำ wave แล้วก็คนที่เล่นฟอร์เรโนแบบบ้า teamfight บ้าบวกเนี่ยทรงนี้เลยนะครับผมไม่รู้จะ อยากได้ช็อตไฮไลท์ไปถึงไหนนะครับ ไม่รู้แบบอาอยากจะลง TikTok แอคหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะครับผมแบบอยากจะหนึ่งสามหนึ่งสี่แบบโก้โก้แบบชาว TikTok นะครับผมแบบวัยรุ่น TikTok นะครับ แต่ อ่าบางช็อตก็ต้องเข้าใจนะเพื่อนบางช็อตเกมอาจจะนำนะเกมอาจจะนำแล้วแล้วช็อตนั้นนะบางทีฝั่งฝั่งนู้นเนี่ยจ่ายจ่าย skill ไปเยอะแล้วนะครับจ่าย skill สำคัญไปแล้วฟอเรโนเนี่ยอาจจะเข้าเป็นหนึ่งสี่หรือหนึ่งห้าหรือหนึ่งสามอะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่ช็อตเนี่ยมันคือมันเกมมันไม่ได้นำอ่ะทุกคนเออแล้วเป็นกระโดดเข้าไปแบบหนึ่งสาม สองรอบมั้งโอ้โหผมได้ยืนขึ้นเลย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะถ้าทุกคนชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ